วันเป็นวันปีใหม่ใช่ไหมคะ ถ้าวันจ่ายวันไหว้คือวันสิ้นปี อ๋อ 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 อ๋อวันวันวันปีใหม่ต้องไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ
ไปไหว้พระไปศาลเจ้าไหว้ไหว้พระ
อ๋อวันนี้ไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ แล้วไปแล้วแล้วไปไปไหนกันเหรอคะ อ๋อ
<laughs>
มาเที่ยวที่ศูนย์ดีค่ะนะคะมามาเที่ยวที่ศูนย์นี่ก็ได้ความรู้ดีนะคะ ก็
ไม่มีทางไป
นะคะรู้สึกว่าวันนี้นะคะมีคนใหม่นะคะเข้ามานะคะเข้ามายินดีต้อนรับเลยนะคะวันนี้นะคะ เป็นวันนี้เป็นวันปีใหม่ด้วยเนาะ <laughs> นะคะก็ได้ สมาชิกใหม่นะคะ ก็ วันนี้นะคะเป็นวันปีใหม่แล้วนะคะ ของของ จีนก็คือจีนก็ ก็เป็น เหมือนพี่น้องนะคะพี่น้อง ไทยเหมือนกันนะคะไทยมีพี่น้องเยอะนะคะรอบรอบบ้านเลยพี่น้องเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเป็นลาวเวียดนามอะไรนะคะ อ่าเขมร นะคะที่รอบๆบ้านเราเนาะ
แต่นี่ไทยจีนมั่วนะ
เออเป็นพี่น้องกันหมดเลยนะคะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วคนจีนจะอยู่ที่ประเทศไทยเยอะเลยขนบธรรมเนียม ธรรมเนียมประเพณีเลย มามาอยู่ในเมืองไทยเยอะแยะมากจนกระทั่งคนไทยก็เกือบก็
ไหว้เจ้าด้วย
เกือบเกือบจะ เป็นคนจีนอยู่ละนะคะ <laughs> ก็ก็คือ นะคะก็เลยมาเหมือนเหมือนพี่น้องกันนะคะคนจีนนี่รู้สึกว่า ประชากรเยอะมากนะคะไปอยู่ไปตามประเทศต่างๆเยอะมากเลยนะคะมี อะไรนะคะเรียกว่าถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไชน่าทาวน์นะคะไชน่าทาวน์ไม่ว่าไปประเทศไหนก็มีก็มีไชน่าทาวน์นะคะของประเทศเราก็ไชน่าทาวน์อยู่ที่ไหนคะ เยาวราช ไปเที่ยวกันบ่อยไหมคะ ไม่บ่อยเลยเหรอ
ไม่เคยไปนะ
เหรอคะไปเที่ยวกันบ่อยนะคะเยาวราชมีของรับทานอร่อยอร่อยเยอะนะคะ
<laughs>
เพราะว่า เออเขาเอามา ค่ะ อ๋อวันนี้พระเทพเสด็จใครจะไปรับเสด็จก็เชิญเลยนะคะ อ่าพระเทพท่านเสด็จทุกปี ก็วันนี้นะคะ เราก็จะต้อนรับนะคะ ต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับคนใหม่นะคะ โดยการออกกำลังกายกัน <laughs> นะคะ โอเคเลยนะคะ เราไม่ได้ออกกำลังกายกันนานแล้วนะ ออกกำลังกาย หนึ่งถึงสิบลืมหรือยังเนี่ย ลืมหรือยังคะ ยังไม่ลืมใช่ไหมคะ หนึ่งถึงสิบ อ้าว บทที่หนึ่งนะคะ คือลมหายใจนะคะ เราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเบาๆ ให้ท้องป่องนะคะ เวลาสูดเข้าไปท้องต้องป่อง เห็นไหมคะ เวลาสูด เห็นไหมคะ ท้องป่อง เก็บไว้หนึ่งวิ ค่อยๆสูดเอาลมหายใจออกทีละนิดทีละนิดนะคะ เบาๆ ให้ท้องเนี่ยแฟบไปเลย ออกจนกระทั่งแฟบไปเยอะๆนะคะ ทำ ทำอย่างนี้
อุ้มระวังพัง อุ้มระวังอย่าอย่าอย่าพิงมันจะล้ม
นะคะบ่อยๆ บริหารปอด ให้ปอดมีความแข็งแรงนะคะ เพราะเราอายุมากแล้วปอดไม่แข็งแรง ถึงแม้ว่าการร้องเพลงก็เป็นการที่ทำให้บริหารปอดให้ปอดเอ่อได้นะคะ เอ่อขยายให้เขาแข็งแรง การร้องเพลงจะได้มีประสิทธิภาพขึ้น สูดลมหายใจเข้า จะต้องท้องต้องป่องนะคะ ท้องไม่ป่องต้องพยายามทำใหม่ให้ป่องจนได้นะคะ ที่สูดเข้าไปไม่ป่องเพราะอะไรไหมคะ ไปเกร็งร่างกาย เกร็งว่า พอเกร็งร่างกายเนี่ยนะคะ ส่วนที่เกร็งอยู่ภายในก็ไม่ก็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 จะไม่ทำงาน ปล่อยร่างกายเป็นธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะ พอสูดเข้าไปเนี่ย สูดเข้าไปเนี่ย ท้องมันก็ป่องออกมาอันนี้คือแนะนำเป็นหัวข้อเพื่อ เอ่อนำไปปฏิบัติเองที่บ้าน